สวัสดีครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ เรามาดูอุณหภูมิอากาศโลกเฉลี่ยทั้งปีของปี สองห้าหกแปด นะครับ มันยังไม่เป็นทางการนะครับ แต่มีนักวิจัยที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ คือเจมส์แฮนเซน เขาได้ออกบทความมาเมื่อวันที่ สิบแปด ก็คือเมื่อสองวันนี้เองนะครับ เขาทำเป็นกราฟมาเรียบร้อยเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูนะครับ จากคำพยากรณ์และคำ อธิบายของเขานะครับ ในปี หกเจ็ด นะย้อนไปหนึ่งปีปีที่แล้วนะครับ อุณหภูมิเฉลี่ยทั้งโลกนะครับ ทั้งโลกคิดปีเดียวหนึ่งจุดนะครับ มันคือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดห้าเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อยู่นี่นะครับ สองพันยี่สิบสี่ อยู่นี่ นะนี่ หนึ่งจุดห้า องศา C นะครับ เทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม สูงที่สุดตั้งแต่มีการบันทึกนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดลำดับนี่นะ สูงที่สุดตั้งแต่มีการบันทึก และมาปีนี้ คือปี หกแปด นะครับ ยังไม่สรุปเป็นทางการ แต่คิดว่า ดรเจมส์แฮนเซนเนี่ยพูดว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด องศา C เป็นที่สองรองจากปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นที่สองรองจากปีที่แล้ว คำถามต่อมาแล้วปี หกเก้า จะเป็นเท่าไหร่ คำ โมเดลของดรเจมส์แฮนเซนและคณะนี่นะครับ บอกว่าจะลดต่ำกว่านี้เล็กน้อยนะครับ คือจุดตรงนี้ เหตุผลก็คือเนื่องจากว่าจะมีลาดิยาลานิญาเกิดขึ้น ตอนนี้กำลังเกิดอยู่แต่อ่อนๆนะครับ แต่ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญแต่แต่แต่ ในปี เจ็ดสิบ นะครับ อุณหภูมิ เฉลี่ยทั้งโลกจะสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดเจ็ด องศา อย่าลืมนะครับ ข้อตกลงปารีสบอกว่าไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ในปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ มันเลยไปแล้ว แต่ว่าเลยเป็นเฉพาะบางเหตุการณ์นะครับ นะมีข้อมูลว่า โลกร้อนขึ้นในอัตราเร่ง เพราะมันเป็นการ ย้อนกลับของ ผลนะครับ ผลกลับมาเป็นเหตุใหม่แบบเดียวกับดอกเบี้ยทบต้น มันเลยถึงเพิ่มขึ้นในอัตราเร่ง นี่นะครับไปในแถบนี้นะครับไปในแถบนี้ไปเส้นสีนี้ ครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ ระวังระวังกันหน่อยนะครับ โลกร้อนมัน ต้องรีบจัดการนะครับ